สวยนะ แต่ไหล่ใหญ่ไปนิดนึง ไม่ได้ว่าใครนะครับสำหรับใครที่สวยนะครับ แต่ไหล่กว้างนะกินฟิโรเน่ก็ยังไม่ยุบเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมาเล่าเรื่อง 4 สาวงามในตำนานของเมืองจีนให้ฟังนะครับ นางนี้นะครับมีชื่อว่าหวังจาวจวิน งามจนปักสีตกนภาหรือว่านกที่บินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยบินบินพอเห็นความสวยของพระนางหวังจาวจินเนี่ยก็ลืมบินแล้วก็ตกมาตุยเลยนะฮะแต่ถ้าสังเกตรูปของหวังจาวจวินนะครับเขาก็จะมีผ้าคลุมไหล่เอาไว้ บางคนก็บอกว่าไหล่ตก บางคนก็บอกว่าไหล่กว้างเอาเป็นว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับไหล่ก็แล้วกัน แต่สวยขนาดนี้นะครับเธอได้ถูกคัดเลือกมาเป็นนางในตั้งแต่อายุ 13-14 เลยนะฮะแต่ว่าถูกกันซีนนะครับก็เลยไม่ได้ถวายตัวให้พระราชา แต่ว่ากลายไปเป็นเครื่องราชบรรณาการนะครับที่พระราชาเนี่ยส่งไปให้กับชนเผ่าซ่วงหนู ก็คือชนเผ่าตอนเหนือของประเทศจีนที่ชอบจะมาทำสงครามกับประเทศจีนอยู่บ่อยๆ พอชนเผ่าซ่วงหนูเนี่ยได้พระนางหวังเจาจุนไปเนี่ยก็ไม่ยกพลมารบกับเมืองจีนอีกเลยเรียกได้ว่าพระนางเนี่ยมีคุณูปการต่อบ้านเมืองนะครับทำให้บ้านเมืองสงบไม่ถูกรุกรานจากความสวยของพระนางนั่นเอง